ห้องเรียนชีวิต
สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ผมอยู่ ระยองครับ แถวบ้านเพ มาตกปลาทรายครับ ตอนนี้เป็นเวลา 8 นาฬิกา 8:30ครับผม เอาเรือลงมาตก ลุยเดี่ยวครับวันนี้ ช่วงเช้าๆน้ำ ช่วงน้ำขึ้น ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ตรงนู้นเกาะเสม็ดนะครับ เห็นใกล้ๆอย่างนั้นก็ประมาณสัก 20 โลได้ครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นเกาะเล็กๆ3เกาะ เกาะขามมั้งครับ ถัดมาก็จะเป็นเกาะทะลุครับอยู่ตรงนู้น ครับผม เพิ่งลงมาตกปลาได้ประมาณ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีครับ ดูผลงานนิดหนึ่งครับ ปลาทราย เป็นปลาทราย พันธุ์ที่ อีกสายพันธุ์หนึ่งครับจะมีลายข้างด้านข้างตัวจะมีลาย อย่างตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่เราเคยตกได้กันประจำตัวยาวๆหน่อย ส่วนตัวนี้จะมีลายครับ ได้มาแล้วประมาณ แต้มนี่แต้มที่7ครับ แต้มที่7ครับ ใหญ่ครับใหญ่ นี่เลยครับ ใหญ่จริงครับปลาทรายที่นี่ ก็ เดี๋ยวตกต่อนะครับ ก็ ไม่มีขาตั้งกล้องก็ขออภัยด้วยครับเดี๋ยวขอ เดี๋ยวลุยต่อเลยครับ อยากจะถ่ายตอน ยื่อปลานะครับให้ดูแต่ว่า ลำบากจริงปลากินเบ็ดละ แป๊บนึงนะครับ ช็อตนี้ไม่รู้ว่า ได้มาแล้วครับนี่ตัวกลางๆไซส์กลาง ผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:30 นะครับ ปลาทรายก็เริ่มจะ ไม่ค่อยกินเบ็ด เดี๋ยวครับ นี้เช้านี้ก็ได้ปลาทราย มา ครึ่งได้ ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อดูคลิปดีๆในโอกาสหน้าครับ